สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IR PLUS Podcast พื้นที่สำหรับ ซี อี โอ ทีม IR และนักลงทุนที่อยากเข้าใจตลาดทุนในมุมลึก แต่เล่าให้ฟังง่ายๆ ทุกตอนเราจะเชื่อมข้อมูล การวิเคราะห์ และกลยุทธ์ เพื่อให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ คุณเคยเห็นไหมครับ เวลาที่เปิดดูหุ้นในแอปเทรด แล้วมีเครื่องหมายแปลกๆโผล่ขึ้นมา เช่น H S P N P หรือ C บางทีเราอาจสงสัยว่ามันคืออะไร แล้วเราควรทำอย่างไร ความจริงคือ เครื่องหมายเหล่านี้เปรียบเสมือนไฟสัญญาณจราจรของตลาดหุ้น มันช่วยเตือนเราให้ระวัง ไม่ขับรถลงทุนไปชนกำแพงโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ว่าทำไมเครื่องหมายเหล่านี้ถึงสำคัญ แล้วเราควรตีความยังไง ให้ลงทุนได้อย่างมั่นใจ เครื่องหมายคืออะไร ตลาดหลักทรัพย์ ออกแบบเครื่องหมายต่างๆ เพื่อ ปกป้องนักลงทุน และรักษาความโปร่งใสของตลาด ถ้าบริษัทมีข่าวสำคัญ ก็จะมีเครื่องหมายเตือน ถ้าบริษัทมีปัญหาทางการเงิน ก็จะมีสัญญาณบอก ถ้าบริษัทไม่ส่งงบการเงิน ตลาดก็จะบังคับหยุดซื้อขาย พูดง่ายๆ คือ เครื่องหมายเหล่านี้คือภาษากายของตลาด ที่บอกเราว่า ระวังนะ อะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น ตัวอย่างเครื่องหมายสำคัญ หนึ่ง H Halt หยุดซื้อขายชั่วคราว ไม่เกินหนึ่งรอบการซื้อขาย เกิดขึ้นเมื่อมีข่าวใหญ่ที่ยังไม่ได้ชี้แจง เช่น บริษัทประกาศดีลซื้อกิจการ ตลาดต้องการให้ข้อมูลชัดเจน นักลงทุนจะไม่เสียเปรียบ สอง S P Suspension หยุดซื้อขายยาวกว่า หนึ่ง รอบการซื้อขาย ใช้เมื่อบริษัทไม่สามารถชี้แจงข้อมูลได้ทัน หรือมีปัญหาหนัก เช่น ไม่ส่งงบการเงิน หุ้นแบบนี้คือไฟแดงชัดๆ นะครับ นักลงทุนต้องระวัง สาม C Caution เป็นกลุ่มเครื่องหมายเตือน เช่น ซี บี ปัญหาธุรกิจหรือการเงิน ซี เอส งบการเงินมีปัญหา ผู้สอบบัญชีไม่แสดงความเห็น ซี เอฟ Free Float ต่ำ สภาพคล่องน้อย ซี ซี ไม่ปฏิบัติตามกฎตลาด สี่ N P N R N P Notice Pending ตลาดกำลังรอข้อมูลจากบริษัท N R Notice Received ตลาดได้รับข้อมูลแล้ว ทำไมถึงสำคัญ ช่วยให้เราตัดสินใจถูกเวลา ถ้าเจอ S P รู้ทันทีว่าซื้อขายไม่ได้ ต้องรอ ไม่เข้าไปเสี่ยง ถ้าเจอ C เตือนให้ระวัง อาจต้องศึกษาเพิ่มก่อนตัดสินใจลงทุน ลดความเสี่ยงจากข่าวลือ ตลาดหุ้นมีข่าวลือเยอะ แต่เครื่องหมายคือข้อมูลทางการจากตลาดหลักทรัพย์ ปกป้องเงินของเรา บางครั้งการไม่รู้อาจจะทำให้เราซื้อหุ้นที่กำลังจะถูกเพิกถอน แต่เครื่องหมายเตือนทำให้เราหยุดคิดทันที เรื่องเล่าจากนักลงทุน ผมอยากเล่าตัวอย่างนะครับ นักลงทุนมือใหม่คนหนึ่งซื้อหุ้นเล็กๆ เห็นปันผลสูง สิบสองเปอร์เซ็นต์คิดว่าน่าสนใจ แต่ไม่รู้ว่าหุ้นตัวนั้นติดเครื่องหมาย ซี บี เพราะธุรกิจขาดทุนต่อเนื่อง สุดท้ายราคาหุ้นตกลงเกือบครึ่งหนึ่งในปีถัดมา อีกคนหนึ่งอยากซื้อหุ้นที่กำลังเป็นข่าว แต่พอเห็นเครื่องหมาย H เลยรอจนบริษัทชี้แจง สุดท้ายรอดจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด นี่แหละครับ พลังของการอ่านสัญญาณเตือน วิธีใช้เครื่องหมายให้เกิดประโยชน์ อย่าตกใจทันทีที่เห็นเครื่องหมาย ให้อ่านประกาศจาก SET ก่อน ใช้เครื่องหมายเป็นตัวกรองหุ้น ถ้าหุ้นติด C บ่อยๆ อาจไม่เหมาะกับการลงทุนระยะยาว ถ้าเจอ เอ็น พี หรือ เอ็น อาร์ ก็ควรรอข้อมูลให้ครบ อย่ารีบตัดสินใจ เครื่องหมายจากตลาดหุ้นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือเพื่อนที่ช่วยเตือนเรา H S P เตือนเรื่องข้อมูลและการซื้อขาย C เตือนให้ระวังธุรกิจ งบ หรือสภาพคล่อง เอ็น พี เอ็น อาร์ บอกสถานะข้อมูล สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ครับ ว่านักลงทุนที่ดีไม่ใช่คนที่ซื้อถูกหรือขายแพงเสมอไป แต่คือคนที่รู้จักป้องกันความเสี่ยง และฟังสัญญาณเตือนให้เป็น